ความจริงเรารู้อยู่ว่าเราลงนวมน้อยมาก อาจจะประเมินคู่ชกต่ำไป
เขาบอกว่ามวยเนี่ยของเสี่ยเนี่ยวิสาการกีฬาไม่มีพูดเรื่องนี้หน่อยจริงไหม
โรมันกอนซาเลสครั้งแรกโดนต่อยนับครั้งสองโดนต่อยน็อกเขากลัวเราเหมือนกลัวผีอะ
เสี่ยมองไฟต์ต่อไปของศรีสะเกษยังไงครับ
ตราบใดที่แหลมยังฮึดสู้อยู่ ก็เราพร้อมที่จะสนับสนุน ถ้าโชคเข้าข้างผมโอกาสเข้าข้างผมเนี่ย ผมจะสร้างแชมป์โลกอีกหลายคนให้กับเมืองไทย
สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวรปัฐอรุณภักดี ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มทาง YouTube Thairath Online และก็ Facebook Thairath Sport ครั้งนี้ครับผมมีโอกาสพูดคุยกับเสี่ยฮุยคุณสุรชาติพิสิฐวุฒินันท์ถึงค่ายเลยนะครับ เดินทางไปที่นครหลวงโปรโมชั่นพร้อมกับทีมงาน สิ่งที่หลายคนสงสัยเคลือบแคลงใจ แล้วก็ควันหลงการพ่ายแพ้ของเจ้าแหลมศรีสะเกษถึงแม้ว่าจะคุยกันช้าเกินไปนะครับเพราะว่าไฟต์นี้เนี่ยจบลงไปตั้งแต่เดือนมิถุนายน แต่ก็ยังมีหลายคำถามที่เรายังมองถึงอนาคตได้ เพราะว่าเจ้าแหลมเองนั้นก็ยังคงสู้ต่อ และพร้อมจะกลับมาเข้าค่ายหลังจากนี้ เพื่อที่จะหาโอกาสในการชิงแชมป์หรือว่าชกในต่างประเทศตามสัญญาอีกสักไฟต์หนึ่ง กระแสเนี่ยมากมายครับในโซเชียลมีเดียร่างกายไม่สมบูรณ์บ้าง อายุของแหลมเนี่ยเยอะแล้วนะครับ อยากให้เลิกชก คำตอบจากเสี่ยฮุยในฐานะผู้จัดการทีมที่อยู่กับนักมวยมาโดยตลอด เขาจะคิดเห็นอย่างไรกับทุกเรื่องที่ผมถามไป โดยเฉพาะหลายคอมเมนต์จากแฟนมวยที่ผมหยิบยกไปถามน่าสนใจมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ แล้วเสี่ยมองเป็นยังไงบ้างครับกับไฟที่ผ่านมาคือในมุมของคนทำงาน อยากจะพูดแล้วก็สื่อสารอะไรกับแฟนมวยบ้างที่แน่นอนเขาติเรามาเลยเขาอาจจะมีวิพากษ์วิจารณ์แรงๆเนี่ยเขาก็อยากให้นักมวยโชคดีๆแหละแต่บางทีมันก็มีปัจจัยหลายอย่าง
ครับ ครับครับที่เขาติมาก็อย่างที่คุณเจพูดอะว่าเขาก็อยากให้เราได้ดี ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ถ้าเรามาคิดมากกับคำติเหล่านี้เนี่ยเราจะหมดกำลังใจ แล้วก็ท้อไปเอง ผมคิดว่ามันต้องสร้างกันต่อไป ตราบใดที่แหลมยังฮึดสู้อยู่ เราพร้อมที่จะสนับสนุน เราคิดว่าให้เขาพักสักสักเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่ง แล้วเข้าค่ายซ้อมเบาๆ รอโปรแกรมรายการต่อไป
เขาบอกว่ามวยเนี่ยของเสี่ยเนี่ยวิสาการกีฬาไม่มีพูดเรื่องนี้หน่อยจริงไหม
ไม่จริงครับ
บอกเลยเราทำอะไรบ้างทุกวันนี้
วิศาสตร์การกีฬาเนี่ยผมก็เห็นมาเยอะแล้ว ไม่ใช่ว่ามันจะมาเหมาะสำหรับค่ายผมโดยตรง มวยบางทีที่มาจากโรงเรียนกีฬา พอมาซ้อมอยู่ในค่ายผมเนี่ย หมดแรงทุกคน คือทุกอย่างเนี่ยเราต้องผสม ผสมผสานกัน วิชาการกีฬา การฝึกซ้อม การเต้น การหายใจอะไรต่างๆเนี่ย เรามีหมดนะครับ
เพราะว่าลูกชาย พี่ป๊อปโชคชัยที่เป็นเทรนเนอร์เนี่ย
ครับ
ก็จบวิชาการกีฬาเนี่ย
ใช่ครับ จบวิชาการกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ในมุมเสี่ยมีคุยกับกับพี่ป๊อปไหมโชคชัยเนี่ยเทรนเนอร์ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับไฟที่ผ่านมา
การลงนวม เท่าที่ผ่านมาเนี่ยศรีสะเกษลงนวม ถ้า ระดับไฟชิงแชมป์โลก ป้องกันแชมป์โลก สองร้อยกว่ายก ที่เคยเรารู้ๆกันอยู่
ก็ทำมาตลอดไฟที่ชนะ
แต่แต่ไฟ
โรมันกอนซาเลสก็ก็ลงไฟหลังอ่ะ
สองร้อยกว่ายก
อ่าก็ทำมา
ครับสองร้อยกว่ายก
ครับ
แต่ไฟเนี้ยลงนวมเนี่ย ไม่ถึงร้อยยก เพราะเวลาไม่พอ
คือตอนที่โปรแกรมออกแหละ มันเป็นช่วงที่เสี่ยต้องตัดสินใจถูกไหมถ้า เราคิดว่าเราไม่ไปก็ได้แต่เสี่ยไม่อยากเสียโอกาสแล้วถึงไปถูกไหม
ถูกต้องฮะ
เพราะจริงๆถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่ามันออกมาประมาณเดือนก็ประมาณเดือนครึ่งจะต้องไปชกเนี่ยก็เสียโอกาสนักมวยเอาพูดตามตรงเพราะว่าเสียไม่เป็นไรเรารอได้นะนะคนจัดถูกไหมยังไงสัญญามีแต่แถลงเขาบอกว่าเขาจะไป
ครับ ครับแต่ คือนักมวยมันรอไม่ได้ครับ
อายุเยอะแล้วไง
อายุเยอะแล้วมันมัน ซ้อมนานมากยาวมากเนี่ย
อ่ามันรอมาแล้วไงทั้งสองรอบแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ไอ้รอบนั้นก็ก็จะได้ชกก็ไม่ได้ไม่ได้ชกอีกอ่ะ
ไม่ได้ชก
เลยเป็นที่มาว่าก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแต่การให้ข่าวเนี่ยวันนี้ก็ต้องต้องบอกตรงๆว่าคงไม่มีใครที่เดินทางไปที่อเมริกาแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่บ้านเราว่าอ๋อซ้อมไม่พร้อมครับมันก็
เป็นไปไม่ได้
มันมันก็ต้องเป็นข่าวลวงเพื่ออะไร จิตวิทยาเราด้วยถูกไหมส่วนหนึ่ง
ครับถูกต้องฮะถูกต้องสังเกตว่างวดเนี้ย
อ่า
สื่อสัมภาษณ์ผมว่างวดนี้ซ้อมกี่ยก ผมไม่ตอบว่า
อ่าไม่พูด
ผมตอบว่า งวดนี้เราไม่บันทึก ไม่ได้จดไว้
อ่าครับ
ว่าได้กี่ยกหรือยังไงเพราะจริงๆเรารู้ความจริงเรารู้อยู่ว่าเราลงนวมน้อยมาก
คือเสี่ยอยู่ข้างๆเวทีอยู่แล้วอยู่กับโค้ชป๊อปเนี่ยคุยกันยังไงบ้างคือเท่าที่ผมดูนะคนเชียร์ด้วย หนึ่งสองเนี่ย ผมว่ายังพอๆกัน ถ้าจะบอกว่าแหลมช้ากว่านิดเดียวนิดเดียวจริงๆยังยังหลบกันได้ยังอัดกันได้แต่พอพวกยกสามยกสี่เหมือนเราเริ่มถอยๆอย่างเงี้ย
ถูก
หนึ่งสองเสี่ยคุยกับโค้ชป๊อปยังไงหรือดูแล้วประเมินยังไงเล่าให้แฟนๆฟังหน่อย
ก็ ก็เราดูแล้วประเมิน เท่าที่ หนึ่งสองเนี่ยเราก็ดูว่า โอเคเราไม่เสียเปรียบมากแต่ว่า ต่อยบ้านเขาอะ โดยเฉพาะ เขาเป็นคน ท้องถิ่นเลย
ใช่
ของเขาเป็นคนเท็กซัสนะ
ครับ
เสียงเชียร์เสียงอะไรก็หึ่มมาก เราทำเนี่ย คนดูเงียบ แต่เขาแค่ ต่อยโดนเรานิดนึงเสียงเชียร์มันกบหมดทุกอย่าง อันนี้ไม่เป็นเรื่องแก้ตัวแต่ถ้าหากว่า สองยก เรามองดูคู่ขี้ไปพอสามก็ยังโอเคอยู่ พอสี่ ผมมองดูแล้วว่า ของเรา เริ่มแผ่ว ตัวแหลมเอง อาจจะประเมินคู่ชก ต่ำไป
อันนี้คือเราบอกบอกได้นะตรงนี้นะเพราะเรากลับมาคุยกันแล้วถือว่าเป็นการบ้านที่ต้องเตรียมถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วมันรู้ว่าเป็นรองเนี่ย เรื่องแรงปะทะ เสี่ยก็คือเห็นแล้วว่าเสี่ยคือจะมองว่ายกสี่ถูกไหมที่เริ่มจะเห็นว่าช้ากว่าเขา
ครับ
แล้วเราแก้ยังไงครับ ตอนนั้นน่ะหลังจากพอเป็นห้าหกเจ็ดแปด
มันก็ต้องเร่งมากขึ้นนะครับเราจะไปตั้งรับได้ยังไงอ่ะ
พอมายิงช้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะอืม
ครับ มันต้องเร่งมากขึ้น เพราะตอนนั้น ทางโค้ชป๊อปบอกหันมาบอกกับผมว่า ต้องต่อยให้หล่นให้ได้
อ๋อเพราะเรารู้สถานการณ์เราแล้วเหมือนกัน
นะครับครับต้องต่อยให้หล่นให้ได้ครบยกอย่างนี้แพ้แน่
ฉะนั้นที่บอกว่าไม่แก้เกมไม่เลยไม่ใช่นะคุยกันแล้วว่า เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวพอมากยกเนี่ยร่างกายเรายิ่งถอย
ครับ
ก็คือกะจะปิดเกมให้ได้เหมือนกัน
ใช่ สถานการณ์เนี่ย จากประสบการณ์ที่เราต่อยต่างประเทศบ่อยเนี่ยเรารู้ว่า ถ้าต่อยแบบนี้คะแนนเราตามแน่
เราไปต่อยในถิ่นเขาด้วยไง
โอ้ในอเมริกาด้วย
มันแน่นอน
ครับ
เอาพูดกันตามตรงคือก็ไม่ได้เข้าข้างของเราของเขาก็ดันต่อยดีด้วยถูกไหมอันนี้อันนี้ก็ต้องเคารพคู่ต่อสู้แต่ครั้งนี้เสี่ยทำยังไงที่พอคุยกับโค้ชปอบอกว่าต้องหาจังหวะคือต่อยให้หล่นให้ได้แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเรายิ่งเข้าไปมันก็เหมือนกับเราช้าก่อนยิ่งโดน
ครับ ใช่ ผมว่าดูว่าของเราเนี่ยแผ่ว
นี่คือปัญหาหลักในไฟนี้นะ
ครับแผ่ว
หมัดที่เคยหนักๆพอมันแผ่วด้วยแรงทุกอย่างมันก็ลดไปหมด
มวยเนี่ย ถ้าแผ่วเนี่ย ถ้าหมดนะ เดี๋ยวเวลาต่อยเลยครับ ยกมือยังยังหนักเลยครับ
อ่าแล้วคือนี่คนที่ชกด้วยกันน่ะเขาก็ต้องดูเราออก
ก็ดูออกเขา
อ่า
ตัวแบมก็ให้สัมภาษณ์ว่า เขามีความรู้สึกว่า หลังยกสี่ไปแล้วเนี่ย
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
อาวุธเราเบา
อืม
เขาก็เลยไม่กลัวทีแรกเขาก็ ไม่คิดจะเดินนะ
ใช่
เขาคิดว่า ถ้าแหลมต่อยเหมือนต่อยกับโรมันอย่างเงี้ย เขาต้านไม่อยู่ แต่ว่าพอยกสี่เนี่ยปะทะกันแล้วเนี่ยเขารู้ว่า น้ำหนักหมัดเราเบาแล้วเบาลง เขาถึงเดิน
ครับ
เราแพ้ไหมก็ต้องยอมรับว่าแพ้เขาเราไม่แก้ตัว
อืมอ่าโดยด้วยรูปเกมครับ
อ่าเราแพ้เขา
จุดเปลี่ยนนี่คือจังหวะนับ เสี่ยก็ไม่เห็นด้วยถูกไหม
ครับจังหวะนับก็มันมีมีส่วนที่ว่า เราเสียหลักด้วย
อ่าครับ
เราเสียหลักด้วยแล้วนับ
แต่นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญนะ
จุดเปลี่ยนครับสำสำคัญมากฮะ
สองแต้มตรงนั้นเนี่ย อ่า
สำคัญมาก
คุยกับแหลมว่ายังไงหลังจากที่เอาวินาทีที่โดนจับแพ้ปุ๊บเนี่ย ผมก็ยังเห็นว่าแหลมเองก็ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่แบบว่าสภาพร่างกายไม่ไม่ไม่พร้อมที่แบบว่าจะจะล้มลงไปอะไรเงี้ยคือเขาก็ยังเขาก็ยังพร้อมที่จะชกอยู่แหละเขาบอกกับเสี่ยว่ายังไงหลังจากที่ลงมารวมถึงกับโค้ชป๊อปด้วยที่คุยกันอ่ะหลังจากจบไฟ
อ๋อเขาไม่ได้พูดอะไรมีแต่ผมพูดคนเดียว
อ้าวเสี่ยบอกว่าไง
ผมบอกลงนวมน้อยไป ผมลงมาเนี่ยมาลงมาข้างล่างเนี่ย
ประโยคแรกเลยฮะ
ฮะ แหลมลงนวมน้อยไปนะ ที่ผ่านมาเนี่ยเที่ยวเนี้ยน้อยมาก
อืมก็ปลอบใจกันแหละว่าไม่เป็นไรก็มันพลาดแล้ว
ใช่
อืม
ฮะ
เสี่ยมองไฟต์ต่อไปของศรีสะเกษยังไงครับอันนี้ผมมองนะครับพี่เป็นแฟนมวยนะผมว่าไม่ใช่ไฟต์ที่เป็นบันไดอ่ะมันต้องเป็นไฟต์ที่ที่วัดศรีสะเกษอีกแบบหนึ่งแล้วอาจจะมีอาจจะมีเข็มขัดหรือถ้ามีเข็มขัดประเดิมพันต้องต่อยกับมวยที่ ที่มีชื่อ
ครับ
ในเกรดเดียวกันไม่ว่าจะเป็น ผมไม่รู้ว่าคุยรัสเป็นยังไง แต่ว่าโรมันกอนซาเลสก็น่าสนใจน่าจะเป็น choice ที่เป็นไปได้ไหมครับมุมมองเสี่ย
คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เขาหนีเราที่ไม่ต่อยกับเรานะ โรมันกอนซาเลส ครั้งแรกโดนต่อยนับ ครั้งสองโดนต่อยน็อกเขากลัวเราเหมือนกลัวผีอะหรือว่าประกบกันนี่ เลี่ยงเลย
อ่าในช่วงเวลานั้นเสี่ยรู้ดีเพราะเสี่ยทำงานเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ในช่วงเวลานั้นที่เราพีคๆนะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่าครับ
การแพ้คราวนี้ มันอาจจะเป็นวิกฤตเป็นโอกาส
อืม
คือ โรมัน ก็คิดว่า ศรีเกษนี่ drop ลงแล้ว
จ้าใช่ก็คิดได้ครับใช่
ก็คิดแล้วก็คิดว่า น่าจะต่อยได้ หรือเอตาด้าก็เหมือนกันคือผมว่า ตัวชกมันจะจะมีมากขึ้นก่อนที่แหลมเนี่ยจะแพ้แบมเนี่ย ตัวชกนี่หายากนะ
ครับ
หายากนะประกบใครนี่
อ่าเพราะไอ้ที่เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยก็เพราะเอสตราด้าเขาก็ไม่อยากชกกับเรา
ไม่อยากชกโรมันก็ไม่อยากชก
เราเลยต้องรอมาโอ้มีโควิดมาด้วยรอมาสองปีสองปีกว่านะ
สองปีกว่าครับ
ใช่ใช่
สองปีกว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เราเลือกเวทีด้วย
ผมว่าไฟอุ่นเครื่องเนี่ย น่าจะสำคัญหลังจากนี้นะ
เราอุ่นไม่ได้ไงปัญหาคือหนึ่งโควิด ปัญหาสองคือสัญญาครับ
คือเราจะชกอะไรมันต้องแจ้งเขาก่อน
สัญญาเนี่ย ก็ ไฟที่ต่อชกโชว์สี่ยกกับคมยักษ์ตอนนั้นประกบไว้ชกจริงสิบยกนะครับ
จำได้ครับใช่แล้วต้องเปลี่ยนไง
เปลี่ยนเพราะว่าทางแบทรูมบอกมาเลยว่า ต่อยไม่ได้ถ้าต่อยถือว่าผิดสัญญา
คือ โห มันเลยเป็นที่มานะที่เราก็อาจจะแบบอืม
ต้องต้องเปลี่ยนมาเป็นลงนวม
ครับ
ใส่เฮดการ์ดใส่นวมใหญ่
ใช่ใช่
ก็คิดว่าให้เขาพัก อยู่กับครอบครัวอยู่กับ ลูกอยู่กับภรรยา ให้สบายใจ แล้วก็กลับเข้าค่าย กลับเข้าค่ายก็เริ่มจากเริ่มซ้อมเบา วอร์มไปเรื่อยๆก่อน อาจจะ หาโปรแกรม อุ่นเครื่องเบาๆ ที่ไทยรัฐทีวีเพื่อรอโอกาส ในไฟต์ต่อไป
วันนี้วงการมวยถูกมองว่ามวยสากลอาชีพไทย หนึ่งพูดตามตรงนะครับไม่พัฒนาบ้างแหละ ทำไมมันไม่มีเหมือนสมัยก่อนเลยแชมป์โลกเก่งๆอย่างเงี้ยมุมมองเสี่ยสื่อสารเนี่ยนะคนที่ทำงานอยู่กับวงการมวยมาแทบจะตลอดชีวิตแล้ว
ผมว่าปัญหาใหญ่ก็คือเศรษฐกิจ เราจัดมวยเนี่ย คนให้ ความสำคัญเนี่ยน้อยมาก แต่บอกว่ามวยสากลของเราถอยหลัง ผมว่าผมว่ายืนยันว่าไม่จริง ของผมรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไปทำตามธรรมชาติคือศรีสะเกษ จาก มาอยู่ของผมนี่ค่าตัวหลักพัน
ครับ
ก่อนที่จะมาอยู่กับผมเนี่ย ไม่เคยชนะใครมาเลย แพ้สามครั้งเสมอหนึ่ง แล้วก็มาอยู่กับผมตั้งแต่วันที่มาอยู่กับผมวันแรกจนถึงเป็นแชมเปี้ยนโลกเลยเนี่ยศรีสะเกษไม่เคยแพ้ใครเลย
ใช่ ไม่เคยโดนต่อยนับต่อยน็อกจนไฟท์ล่าสุด
ไม่ไม่เคยแพ้ด้วยไม่แพ้ด้วย
ใช่ไม่แพ้ด้วยใช่ครับ
แพ้หนแรกคือแพ้ไปแพ้โคดาส ธรรมดาของสัจธรรมของโลกนี้นะครับ ว่า เมื่อเรา เต็มที่แล้วโตเต็มที่แล้ว ถ้ามันร่วงโรย เราก็ต้องมีตัวตายตัวแทนรุ่นใหม่ขึ้นมา
ครับ
แล้วผมมั่นใจว่า ถ้าโชคเข้าข้างผมโอกาสเข้าข้างผมเนี่ย ผมจะสร้างแชมป์โลกอีกหลายคน
อืม
ให้กับเมืองไทยค่ายผมเนี่ย จะจะไปมองเฉพาะศรีสะเกษคนเดียว มันมีอีกหลายคนที่ตามมา เป็นขบวนเลยที่ที่กำลังจะขึ้นมาเนี่ย
มันยังไม่หมดหรอก ถ้าคุณดูอ่ะนะต่อเนื่องถูกไหม
ครับ
มันยังมีคนอีกเยอะ แต่ว่าโอเคแหละ ส่วนหนึ่งที่ ศรีสะเกษจะถูกจับจ้องก็เพราะว่า คือด้วยชื่อเสียง ชื่อเสียงของตัวเขาด้วยถูกไหมอ่ะแล้วก็ชื่อเสียงในอเมริกามันก็ยังขายได้จึงเป็นที่มาหลายคนบอกว่าทำไมศรีสะเกษชกแพ้แล้ว
ครับครับ ครับ
หนึ่งคือเขาถึงไม่เลิกหนึ่งมีไฟสองคือโอ้โหไฟหนึ่งต่อยศรีสะเกษ ก็มีค่าตัวที่
เป็นล้านหลักล้าน
ใช่มันมันไม่ธรรมดาสำหรับนักมวยไทยในยุคปัจจุบันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันก็มีสัญญาอยู่
ผม ครับแล้วผมก็อยากจะถามว่า บอกให้บอกว่าศรีสะเกษเลิกเหอะแก่แล้วสมมุตินะครับ
อ่าประโยคนี้มีมีครับประโยคนี้เป็นเป็นประโยคที่เราได้ได้ได้เห็นได้ฟังหมดแล้ว
ครับ ผมถามว่าคุณไปทำงานอะไร ที่ครั้งหนึ่งได้เป็นล้าน ขนาดไม่ได้เป็นแชมป์โลกนะไฟล์นี้สองล้าน
รับถึงมือนะ
ถึงมือนะถึงมือนะ
อ่าถึงมือนะอันนี้คือเสียตัดให้เลยนะ
ถึงมือนะ อ่าอันนี้ ออกสื่อได้เลย
ครับ
ศรีสะเกษชกมวย ก็เหมือนเขาทำงานใช่ไหมครับ
ใช่
อยู่ๆเนี่ยเขาทำงานทีเขาได้ทีสองล้านเนี่ยอยู่ๆมาบอกว่าให้คุณเลิกเถอะไม่ต้องทำงาน มันเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปไม่ได้
ครับ
ตราบใดที่เขาคิดว่า ยังมีตัวที่ให้เขาต่อยอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นโรมันที่เคยแพ้เข้ามาแล้ว เป็นเอสตาด้าเป็นโคดาส ถ้าเจอกันเนี่ยค่าตัวเป็นล้านทั้งนั้น เพราะฉะนั้นศรีสะเกษเนี่ยต้องกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วมาเริ่มต้นใหม่ ค่อยๆทำ ค่อยๆซ้อมจากเบาไปหาหนักขึ้นไปเรื่อยๆ